สวัสดีครับอยู่กับผม TK Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวมาคัสเดนฟอร์ดนะครับหมดเลยเราก็มาดูกว่าพลังนะครับส่วนสูงนะครับ187นะครับอายุ23ปีนะเล่นตำแหน่งปีซ้ายนะครับความสามารถในาเล่นเกมลุก92นะครับยังบอลของบอล90 87สิบแปบเจ็ดนะครับยังบอลด้วยความเร็วต่ำแปดนะครับส่งสั้น83นะครับส่งยาว86นะครับฟินิชชิ่ง87นะครับเฮดดิ้ง81นะครับเซตพีดนะ 85นะความโค้งนะครับ89นะครับสปีด98นะครับสปีดต้น96นะครับคิกกิ้งกาวเวอร์99เลยนะครับอ่าแล้วก็กระโดดนะจ้มนะ81นะครับการเข้าพะทนะครับ82นะครับบาลานซ์90นะความผิวนะความปิดก็93นะครับอ่าใช้สองเท้าได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับปิดพลาดประการใดก็ขอไปมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมไฮไลท์บางส่วนกันเลย